สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พอลล่าก็จะมาทำเมนูง่ายๆนะคะ อาหารจานเดียวค่ะจะทำคั่วกลิ้งนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะคั่วกลิ้งไก่สุกนะคะ ทุกคนพอลล่ามีไก่เยอะค่ะ ไก่สับไก่เป็นชิ้นเยอะ ก็เลยจะทำคั่วกลิ้งก็มีเครื่องคั่วกลิ้งนะคะสำเร็จรูปนะของปักใต้นะคะ คั่วไม่มีอะไรมากมายค่ะ แค่เครื่องแกงกับใบมะกรูดนะคะ ทุกคน พอลล่าก็จะเอาแบบ เข้มข้นหน่อยเนาะ พักนี้พอลล่าไม่ค่อยได้อัพโหลดคลิปนะคะทุกคน <laughs> พอลล่าไม่ค่อยทำกับข้าวพักนี้เบื่ออาหารไม่ค่อยได้ทำกับข้าวก็เลย ไม่ได้อัพโหลดลงบ่อยๆอะค่ะ ลดหุ่นด้วยพักนี้นะคะ ทุกคนไก่จะเป็นแบบนี้ค่ะ อกไก่นะคะ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นสำเร็จรูปนะคะ ทุกคน เป็นไก่สุกแล้ว เป็นไก่ชิ้นนะคะ ไม่ใช่ไก่สับ ก็ลงเลยค่ะทุกคน ง่ายๆนะคะ เป็นอาหารจานเดียว ปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะ คนอร์ผงค่ะ น้ำมันหอยนะคะ น้ำปลาค่ะ คนเข้ากันแล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดซอยแล้วก็พริกนะคะพริกแดงซอยค่ะทุกคน เป็นเมนูง่ายๆนะคะ จานเดียวราดข้าวนะคะ หอมหอมน่าทานมากเลยค่ะ ไม่ต้องผัดนานนะคะ ไก่เขาสุกแล้ว คั่วกลิ้งไก่ คั่วกลิ้งไก่ชิ้น เป็นไงคะน่าทานมากเลยค่ะไปจัดจานเสิร์ฟเลยนะคะ
คั่วกลิ้งไก่ง่ายๆแบบสไตล์พอลล่าทุกคนค่ะ สีสันน่าทานหอมๆค่ะ ราดข้าวสวยร้อนๆนะคะ มาทานกับพอลล่านะคะ เป็นเมนูเร่งด่วนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ